ครับกลับมาที่หน้าของ การจัดการเกี่ยวกับเพจนะครับ ในหน้าจัดการเกี่ยวกับเพจนี้จะมีอยู่ สาม ส่วนนะครับ ส่วนแรกจะเป็นด้านซ้ายมือเลยนะครับ จะเป็น table list นะครับเป็นเป็นรายการตารางที่เรา ที่เราเลือกมาจาก database ของเราทั้งหมด ส่วนที่สองก็จะเป็น page to build นะครับ หมายถึงว่าให้เราเลือก เช็คหรือ ภาษาพูดก็คือติ๊กนะครับ ในเพจที่เราต้องการที่ มีให้โปรแกรม PHPRunner สร้างให้ ในส่วนที่ สาม ก็จะเป็น select key column ก็คือ ให้เรามาเลือก แก้ไข ส่วนที่เป็น key บางท่านอาจจะสอบถามว่าเเรากำหนดไปแล้วเนี่ยทำไมจะต้องมาเลือกตรงนี้ด้วยบางครั้งมันอาจจะมีการเปลี่ยนกฎของ key เรา เขาสามารถให้เรา edit ได้นะครับ อาจจะโดยสาเหตุอื่นใดเนี่ยในขณะที่ท่านทำไปนั้นท่านก็จะทราบเองนะครับ ซึ่งปกติมันก็จะ โชว์ default ของเราที่เป็น key อยู่แล้วนะครับ key อันไหนก็จะโชว์ให้นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของเพจทีนี้เรามาดูในรายละเอียดของการทำนะครับ สมมุติผมบอกว่าในตาราง student เนี่ย default ของเขาเนี่ยก็จะให้มี list page edit record นะครับ มี add page แล้วก็ delete page view record delete record view record export import ง่ายๆพวกนี้เป็น default ก็คือจะให้เราทำอย่างนี้ นะครับ เราก็ลองลองไปดูนะครับ ลองไปดู student ดูว่า เป็นยังไงบ้าง ลอง view อีกครั้งหนึ่งนะครับปกติธรรมดานี่เลยนะครับ มานะครับ กลับมา กลับมาดูหน้า student นะครับ หน้า student มีอะไรบ้าง ก็ ทั่วไปนะครับ ถ้าเราคลิกที่ add new ตรงนี้นะครับ เป็นรหัสล้วนๆนะครับชื่อ password ยังไม่สื่อภาษาไทยเข้ามานะครับ delete สมมติเราอยากจะ คลิกตรงนี้แล้วก็ delete เขาก็จะมี เห็นไหมครับ อันนี้คือเพียงแค่เราคลิกบอกว่าให้มีการสั่งให้ delete เนี่ยเขาก็จะมีข้อความมาเตือนเราเลยนะ ผมไม่ delete นะครับ ยกเลิกการ delete ไป จะ delete ทั้งหมดก็ได้ก็ delete นี่ ก็ถามอีกนะครับ อันนี้คือหน้า delete แล้วก็หน้า view นะครับ view ดูตรงไหน ตรงนี้ครับหน้า view เห็นไหมครับ หน้า view ก็จะมีรายการ สามารถแก้ไขได้ เน็กไปดูได้เรื่อยๆสี่รายการ หน้า edit นะครับ edit ก็ตรงนี้ครับ สังเกตดูว่าในการ add ว่าจะเป็นการ add การ edit หรือการ view page เนี่ย สังเกตเห็นว่าเขาจะไปหน้า redirect ไปหน้านั้นเลยนะครับนี้เราเราก็จะมีบางครั้งที่ข้อมูลมันมันจะ edit หรือ add เนี่ยเยอะ เราก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นลักษณะ pop up ขึ้นมาเลยดีไหม add เข้ามาแล้วก็เห็นกันตรงนี้เลยดีไหมนะก็มีวิธีครับ ขออภัย ไปที่หน้าเพจนะครับ แล้วก็เลือกที่ setting ตรงนี้นะครับ ถ้าท่านเลือกที่ setting ตรงนี้เนี่ย อันนี้เป็นหน้าการ set page setting list page setting เขาบอกว่า อยากจะให้มาดูตรงนี้ครับ show in pop up สมมุติผมอยากจะให้ add page เนี่ย มันข้อมูลไม่เยอะจะให้ add แบบ pop up ขึ้นมาเลย edit ก็เหมือนกัน view ก็เหมือนกัน ผมก็โอเค แล้วมีวิธีวิธีหนึ่งก็คือถ้าเรา apply to table เนี่ยหมายความว่าทุกทุกอันทุกตารางนะจะเป็นลักษณะแบบ pop up หมดเลยนะด้านขวาตรงนี้ด้านบนด้านขวานี่นะครับ ก็คือใช้ไอคอนไอคอนนะครับหรือ show basic search ไหมโชว์ไหมถ้าโชว์ก็ติ๊ก show search panel ไหมถ้าโชว์ก็ติ๊กไม่โชว์ก็สมมติเอาออกก็ไม่โชว์ Ajax search โชว์ไหมตอนนี้เป็นต้นนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวที่เขาให้มาเราโดย default นะครับขวานะครับเอาให้ record อนุญาตให้ record ของ field บันทึก record ของ field ในเพจนี้ครับ แสดงโชว์ในเพจนี้นะครับ resize table อนุญาตให้ resize ได้นะครับผมก็โอเคไปนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าเราคลิกให้มี pop up ขึ้นแล้วหน้า pop up เป็นยังไงนะครับ โอเคผมผมจะ add ใหม่เห็นไหมครับนี่คือหน้า pop up เกิดขึ้นอัตโนมัติตัวนี้หน้า pop up เราก็ป้อนข้อมูลเข้าไปแล้วก็เซฟหน้า edit edit ก็โชว์ show in pop up นะครับหน้า view view ก็ show in pop up นะฮะนี่จะช่วยให้เราทำงานกับกรณีที่ table ที่มีข้อมูลไม่ไม่ไม่มาก field นะครับไม่มาก field เนี่ยหน้าตามันก็จะไม่รกนะหน้าจอมันก็จะไม่รกมากแล้วก็สามารถให้ pop up ขึ้นมาได้นะครับนี่ไปดูเรื่องต่อไปนะครับ เกี่ยวกับเพจในเพจเนี่ยมันมีฟังก์ชันใหม่เนี่ยคือมีการอัปเดต select page ลองดูนะครับ อัปเดต select page จะมีปุ่มใหม่เกิดขึ้นมา Update Select Page สมมติ ผมอยากจะทำ แก้ไขเฉพาะสองสองข้อมูลสองรายการเนี้ยนะครับ คือของชานนท์กับ หญิงเหมยแซ่เจ้านี่นะครับก็ Update Select เขาก็จะมาให้นะครับ มีสอง record มาให้นะ ก็คือ อะไรที่มันเป็นข้อมูลร่วมเนี่ยก็จะทำได้แก้ไขตรงนี้ได้นะครับ เห็นไหมครับให้อัปเดตสอง record อัปเดตสอง record นั้นอะไรที่มันชื่อตรงมันมันเหมือนกันถึงจะอัปเดตได้แต่ในกรณีที่มัน สมมตินะครับสมมติผมอยากจะอัปเดตเมืองเชียงราย ให้เป็นเทิดไทยนะครับชานนท์เนี่ยให้เป็นเทิดไทยเหมือนกับ เช้านะครับ ผมก็ไปแก้แก้ที่ ที่ district นะครับ เป็นเทิดไทย แล้วก็อัปเดต to record ก็จะสังเกตเห็นว่าทั้งชานนท์แล้วก็ทั้ง เหมยแซ่เจ้าชาเจ้าเนี่ยนะครับเป็นเทิดไทย ไปแล้วทั้งคู่ใช่ไหมฮะนี่คือฟังก์ชันใหม่ที่เขาใช้ ที่ที่เขาสร้างมาให้ในเวอร์ชัน เก้าจุดหก นี้นะครับ ต่อไป เรื่องของการ inline edit แล้วก็ inline add อันนี้ก็จะช่วยอีกแบบหนึ่งนะครับในกรณีที่ field ข้อมูลเรา edit เนี่ยไม่เยอะนะลองลองดูนะครับ นะ ลองกลับไปดูตัวนี้ มันจะมีไอคอนอีกตัวนึงขึ้นมาตัวนี้เห็นไหมฮะปกติมันจะมีดินสออยู่อันนี้ edit เฉยๆอันนี้ inline edit นะ สมมติเราอยากจะแก้ไขตรงนี้เลยเราไม่ไปหน้าอื่นละเห็นไหมฮะ อันนี้ก็แก้ไขเลย เห็นไหมครับก็แก้ไขเสร็จแล้วถ้าไม่แก้ไขก็ cancel แก้ยืนยันก็โอเค ทำการแก้ไขได้เลยนะครับ ทีนี้การ add add inline เห็นไหมครับถ้า add inline มีปุ่มตรงนี้ขึ้นมา add inline รหัสก็ใส่ไปเลย ต้องกรอกข้อมูลให้ครบถ้าสมมุติมันเป็นแดงๆนะครับ ตรงนี้ก็คือจำเป็นจะต้องกรอก กรอกอะไรก็ต้องกรอกกรอกเข้าไปนะครับ province นะครับต้องกรอก ชั้นเดียวกัน เดียวกันก็คือป กรอกข้อมูลครบท่านก็อัปเดตตรงนี้แต่ต้องสังเกตเห็นไหมว่าข้อมูลตัวนี้ไม่เหมาะที่จะเป็น inline ad ข้อมูลมันยาวในกรณีที่มีข้อมูลยาวๆควรจะเป็น แยกเพจไปเลยนะครับ โอเคครับนี่ก็คือสามารถที่จะ add line ได้นะครับ แล้วมีอะไรอีกในหน้าเพจนะ ก็จะมีเรื่องอำนวยความสะดวกในเรื่องของ copy record นะ copy record ก็ไปดูตรงนี้นะครับ จะมีไอคอนตัวนี้ขึ้นมานะว่า เราทำอะไรที่มันมีลักษณะข้อมูลคล้ายๆกันผิดเพี้ยนไปเป็นบางอย่างแค่นั้น นะครับอันนี้ก็คือก๊อปแต่สิ่งที่เป็น master key นี่จะต้องใส่ใหม่นะครับแล้วก็แก้ข้อมูลใหม่ อยากจะแก้เป็น แล้วก็ หมายเป็นเด็กหญิงแก้ว คนอื่นเหมือนเดิมสมมติครับเดิมเดียวกันก็เซฟไป นี่ก็จะช่วยเป็นเรียกว่าอะไรเป็นตัวเพิ่ม เพิ่มความรวดเร็วในการกรอกข้อมูลนะครับคือ copy page และมีอะไรอีกในหน้าเพจ จะมี พี ดี เอฟ view นะครับ ก่อนที่ท่านจะคลิก พี ดี เอฟ view เนี่ยท่านท่านกรุณาให้ไปอ่านตรงนี้นะครับท่านจะต้องไปก๊อป ไปดาวน์โหลดนี่มา คลิกนี่เพื่อดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ก๊อปไปไว้ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า source ในโฟลเดอร์ PHPRunner source plugin copy ไปไว้ก่อนถึงจะดำเนินการได้นะครับ นะก็สมมติผมติ๊กเพราะผมก๊อปมาละ แล้วผมก็ดำเนินการ build ดูนะครับ โอเคนะครับ ผมลองจะสั่งพิมพ์ดูครับพิมพ์ พิมพ์สั่งพิมพ์ปุ๊บอ่ะหน้าพิมพ์เนี่ยก็จะมี พี ดี เอฟ นะครับ ปุ๊บให้เข้า gen นะครับ generate view พี ดี เอฟ โปรแกรมก็จะทำการ generate เป็น พี ดี เอฟ ออกมาเรียบร้อยนะครับ นี่คือ ฟังก์ชันต่างๆที่อยู่ในหน้า ในการ ดำเนินการเกี่ยวกับ View เดี๋ยวใน session ถัดไปเดี๋ยวผมจะมาต่ออีกการ setting บางอย่างที่จะเป็นเป็น สักนิดหนึ่ง